เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาเที่ยวขอดูหน้าเจ้าของสวนหน่อยดิ <laughs> เอาเบอร์โทร สวนวชิราบอนสี
ศูนย์แปดหก สองสามแปด เจ็ดสี่เจ็ดสอง ศูนย์แปดหกสองสามแปดเจ็ดสี่เจ็ดสอง
วันนี้ยายพินมาหาบอนกาบไปไลฟ์ขายนะ บอนสวยๆวันนี้ยายพินได้ไปจากสวนนี้นะสวนวชิราบอนสีนะ นี่จ้ะ ดูแม่พันธุ์นะ ขอเปิดแม่พันธุ์ให้ดูอีกทีนะ แม่พันธุ์โคตรสวยจ้ะแต่ยายพินไม่ได้เปิดมากหลากหลายตู้หรอกนะเพราะว่ายายพินมาบ่ายจ้ะ มาบ่ายแดดมันร้อนแล้วสงสารน้องบอนเนาะเนี่ยอันนี้คือแม่บอนนะแม่บอน ถ้าเพื่อนๆยายพินคนไหนไม่ได้ทำอะไรนะไม่ไกลจากกรุงเทพนะ ตอนนี้ ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอ่ะก็มีรังบอนเยอะนะจ๊ะ มีรังบอนเยอะนะจ๊ะแล้วก็สวยๆด้วยจ้ะเพื่อนๆไม่ต้องไปไกลกันนะจ๊ะ ไม่ต้องไปไกลกันเนี่ยเดี๋ยวนี้มีสวยๆจ้ะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขานะจ๊ะและยิ่งบอนกาบกาบเยอะมากกาบดีมีอนาคตเลยเดี๋ยวยายพินเลือกไว้วันนี้ได้ไปเต็มรถแหละ หลังจากที่ว่ายายพินเงียบหงอยมานานแล้วเนาะไม่ได้เข้าขายไม้ในกลุ่มต้นไม้หรือในอะไรนะ อันนี้คือลูกไม้บอนกาบนะกาบดีมีอนาคตนะ ถ้าสนใจทักไปจะไปแบ่งปันกับยายพินก็ได้หรือเข้ามาในเพจอันนี้ก็ได้นะ เพจของ Facebook วชิราบอนสี
ฮะวชิรานวลไหมชื่อ เฟซบุ๊ก
วชิรา นวลไหม
เออเป็นเพื่อนในกลุ่มก็ได้กลุ่มชมรม อนุรักษ์และพัฒนาบอนสีจังหวัดอ่างทอง
อ๋อจังหวัดอ่างทอง
ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาบอนสีจังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองแล้วจะมีงานประกวดบอนสีไวๆนี้ไม่ใช่เหรอ
น่าจะ
น่าจะ
ครับ
ประมาณการ
เขากำลังฟอร์มงานกันอยู่
จ้ะ เพื่อนๆมากันได้นะอันนี้อยู่ไม่ไกลจากวัดเกาะที่ยายพินพามาคราวที่แล้วอ่ะเพราะว่าถ้าบอประกวดบอนสีแถวสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรียายพินจะมาประจำจ้ะ ขาประจำ
สวย
สวย
สีนั่น
<laughs> มองอยู่ <laughs> ถ้าใครอยากได้นะอันนี้คือยายพินหิ้วไปแล้วนะอุ้มไปแล้วนะ
นี่สวยมาก
สวยมากใช่ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจับอันนี้ก่อนเพิ่งโดนดุไปเมื่อกี้นี้ว่า โอ้โหแต่นี่ก็สวยอะเนี่ย มันจะเป็นหนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> แต่อันนี้ก็อยากได้อีก นะเนี่ยนะ ใช่ไหม
เออผมเก็บไว้ประกวดก็ได้ถ้าแกไม่เอาอ่ะ
เอ้ย บอกไปได้พูดไปได้ถ้าไม่เอาไว้ประกวดอะ
แกดูใบแกดูใบสิ
เนี่ยก็ลังเลงนี้อยู่เนี่ยก็จะเอาวันไหนดี
ดูดูใบชัดๆดิกล้องเออนั่นแหละเอากล้อง
เนี่ย ระหว่างอันนี้กับอันนี้จะอุ้มอันไหนกลับบ้านดี
นั่นแหละสีสว่างสีสดใสนั่น
อันนี้ยังไม่มีชื่อนะ
ไม่มี
ไม่มีปะ เดี๋ยวปิดตู้ก่อน ยายพินว่ากาบมันสวยดียายพินก็เก็บไปเยอะอยู่นะ บอนกาบพวกนี้มัน มองยังไงมันก็มีเสน่ห์อะ ยิ่งต้นเนี้ย
เข้าไม่เหมือนกัน
ใช่ แต่อีนั้นน่ะมันสว่างสวัยเลยนะ
มันป้าย
สวยมาก ป้ายด้วย
อืม
มาแล้ว เออ เมื่อกี้ไม่เห็นนะเนี่ย จึงลึงจึงลึงนึงนะ
สีนี้ก็ไปแล้ว
เนาะ กลับดีมีอนาคตไป กลับจริง ว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อก็เต็มรถอยู่ดีละ เทินตัก
มันตกนะ
นะ
ไม้อย่างนี้